สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ช่วงแรกนี้เราจะมาพบกับ ดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ CEO แห่งปีนะครับ ว่ามีที่มาจาก AI ทำไมถึงเป็นเขาคนนั้นนะครับ สวัสดีครับ ดร.หนุ่ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระสวัสดีครับครับ
คงไม่พ้นแซม อัลแมนใช่ไหมฮะที่เป็น CEO ของที่การจัดอันดับ
ใช่ครับแซม ใช่ครับพี่ฮะ
เขาเก่งจริงนะฮะ
ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ฟังครับ
ครับ
คือ เรื่องยาวแล้วก็ เป็นเรื่องอะไรที่สลับซับซ้อนพอสมควรนะฮะ
ครับ
นะครับก็คือ นิตยสารไทม์เนี่ยนะฮะ ก็ยกย่องให้แซม อัตแมนเนี่ยนะฮะเป็น CEO of the Year ปี 2023 นะฮะ
ครับ
ก็ เรื่องราวมันก็น่าสนใจมากนะฮะ ก็ คือเมื่อเร็วๆนี้เราได้ทราบข่าวใช่ไหมพี่ว่า แซมเนี่ย CEO ของ OpenAI เนี่ย
ครับ
ถูกไล่ออกนะฮะ
อืม
คล้ายๆเหมือนสตีฟ จ็อบส์ถูกไล่ออกจากบริษัทตัวเองเลยประมาณ นะฮะ
อ่า
ก็คือ ถูกไล่ออกไปแต่ปรากฏว่าอีก5วันต้องเรียกตัวกลับมา เป็น CEO เหมือนเดิม
อืม
นะเพราะว่า มีหลายหลายเรื่องราวที่จะต้องดึงเขากลับมานะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่าให้ พี่จิระแล้วก็ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันนะฮะ
ครับ
ก็ แซมเนี่ยนะหลังจากที่เขาถูกไล่ออกเนี่ยแล้วเขาก็กลับมาเป็น CEO เนี่ยเขาก็บอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บ้าที่สุดเลยนะครับเรื่องบ้าบอที่สุดที่เขา ได้เคยเกิดขึ้นในชีวิตเขานะฮะ
ครับ
คราวนี้ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวของที่มาที่ไปว่าทำไมเขา ถึงได้ถูกยกให้เป็น CEO of the Year เนี่ยมันก็ต้องเล่าถึงประวัติศาสตร์ของ Open ตัวบริษัทเลยครับ ก็คือ จุดเริ่มต้นของ Open AI เนี่ยนะฮะ ก็เริ่มต้นขึ้นมานะครับ เป็นองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรครับพี่
ครับ
ก็เริ่มตั้งขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีผู้ก่อตั้งมีใครบ้างนะฮะ
ครับ
เขาก็เริ่มต้นจากการเป็นองค์กรไม่หวังผลกำไรนะฮะแล้วก็ได้รับทุนมา หลายพันล้านเหรียญนะ ครับ แล้วก็ เรื่องก็ดำเนินไปตั้งแต่ปี 2010 กว่าๆอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
แต่พอมาถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2523 เนี่ยเพิ่งสดๆร้อนๆเลยเนี่ยนะฮะอุ่นจากเตาเลยนะบอร์ดของ OpenAI เนี่ย ก็ไล่เขาออกจากการเป็น CEO นะฮะ
ครับ
และที่สำคัญนะครับพี่เป็นการไล่ออกแบบไม่ยอมบอกเหตุผลนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนถูกไล่ออกนี่ก็คงพอสมควรนะ คุณแซมมิสเตอร์แซม อาร์ตแมนเนี่ยคงจะงงเฮ้ยกูผิดอะไรวะอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะฮะ
อืม
คราวนี้พอถูกไล่ออกเสร็จปุ๊บ เกิดเหตุการณ์วุ่นวายครับพี่ พนักงานทั้งบริษัทเนี่ยขู่บอกว่า จะลาออกทั้งบริษัทเลย นะฮะหากไม่ให้แซมกลับมาเป็น CEO นี่แสดงว่า แซมเนี่ยเขาได้ใจ พนักงานทั้งหมดในสไตล์การบริหารของเขานะฮะ
ครับ
คราวนี้ในที่สุดพอพนักงานขู่ว่าจะลาออกเนี่ย ก็ต้องเรียก แซมกลับมาเพราะว่า พนักงานของ OpenAI เนี่ย ได้หุ้นพี่ได้หุ้นจากบริษัทไปด้วยคนที่ทำงานเนี่ยถ้าเกิดพนักงานลาออกเนี่ยหุ้นมันก็ไปหมดบริษัทมันก็ไม่มีมูลค่าเหลืออยู่อะไรเลยเพราะฉะนั้น ก็เลยต้อง บอร์ดก็ต้องยอมแพ้คำขู่ของพนักงานนะฮะก็เลยทำให้แซมกลับมาภายใน5วันหลังจากที่โดนไล่ออก
อืม
เขาก็ให้แซมกลับมาทำหน้าที่เป็น CEO เหมือนเดิมครับพี่
ครับ
นะฮะ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยตอนแรกบอร์ดก็ไม่ยอมให้เหตุผลครับ แต่ในที่สุดก็ไทม์เนี่ยนิตยสารไทม์ก็ไปสัมภาษณ์ ก็ไปเจาะข้อมูลว่าเฮ้ยมันที่มาที่ไปของเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ เหตุผลที่บอร์ด ของOpenAI เนี่ยไล่แซมออกเนี่ยก็เพราะว่า เขามองว่าแซมเนี่ยขาดความโปร่งใส ในการปฏิสัมพันธ์กับบอร์ดคือคล้ายๆบางทีบอร์ดมองว่าแซมเนี่ยเอ้ยหมกเม็ดอะไรหรือเปล่า นะฮะ
อืม
ก็เลยทำให้บอร์ดเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยคุณทำอะไรไปนะซึ่งมันก็มีเหตุผลที่มาที่ไปนะซึ่งเดี๋ยว ผมก็จะเล่าให้ฟังต่อนะฮะ คราวนี้ ก็มี นิตยสารไทม์เนี่ยก็ไปถามสัมภาษณ์คนเกือบ20คนครับนะฮะก็บางคนก็บอกว่าแซมเนี่ยเป็นคนกันเองนะเป็นคนเฉลียวฉลาดนะเป็นพวก ติดดินนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือแซมเนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการหาเงินนะพี่คือหาเงินทุนเก่งอ่ะนะฮะ แล้วก็สามารถหานักวิจัยที่จะมาตอบสนอง vision ของเขาเนี่ยคือเป็น strength ของแซมเลย นะฮะแล้วก็วิสัยทัศน์ของเขาคือพัฒนา AI เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติครับพี่เขาใช้คำว่า humanity นะโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะ อย่างไรก็ตามนะมีคน 3-4 คนเนี่ย ที่ทางนิตยสารไทม์เนี่ยเขาไปถามเนี่ย นะฮะ ไอ้คน 3-4 คนเนี่ยก็มีข้อสังเกตว่าเฮ้ยช่วงหลังเนี่ยแซมเนี่ยมีอาการหลงทางนะ คืออาจจะเขวระหว่างเรื่องธุรกิจกับเรื่องประโยชน์มนุษยชาติมันเหมือนขัดกัน นะฮะเขาบอกว่าแซมมีอาการหลงทาง นะบางคนก็บอกว่า เป็นคนแซมเป็นคนสร้างภาพเก่งนะฮะแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยซื่อสัตย์ครับพี่เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อคนที่จริงใจต่อเขา แล้วก็ เป็นคนที่พยายามจะก้าวเข้าสู่อำนาจแบบโฉงชางอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นฝ่ายที่อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบแซมนะฮะ ก็ให้สัมภาษณ์กับ ทางนิตยสารไทม์ประมาณนี้ นะฮะ ส่วนตัวแซมเนี่ยเขาก็แสดงความคิดเห็นด้วยเขาบอกว่าการที่เขาถูกไล่ออกเนี่ยครับพี่แล้วถูกดึงตัวกลับมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อ Open AI เลยนะฮะ
อืม
คือองค์กรคือบริษัท Open AI เนี่ยมันพัฒนาเทคโนโลยีที่จะต้องกระทบต่อผู้คนทั้งโลกใช่ไหมพี่
ครับ
กลายเป็นว่าไล่วันนี้แล้วอีก5วันมาเฮ้ยบริษัทที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันทำไม ทำเรื่องอะไรเหมือนหน่อมแนมประมาณนี้เขาก็มองว่าเฮ้ย มันเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อบริษัทเลยนะการที่บอร์ดตัดสินใจอย่างเงี้ยนะเพราะมันเป็นเรื่องอ่อนไหวอ่ะคือนึกจะให้ออกให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ดูแล้วบริษัทที่ขนาดเนี้ยมันไม่ควรที่จะทำขนาดนี้นะฮะ
ครับ
นี่คือความคิดเห็นของแซมที่เขาพูดครับนะฮะ ก็ เขาบอกว่าถ้าเกิดมัน บอร์ดทำลักษณะเนี้ยมันเหมือนมีความเสี่ยงอะพี่คือพฤติกรรมของบอร์ดเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเสี่ยง
ครับ
ต่อบริษัท OpenAI
ครับ
นะฮะ มาถึงจุดนี้พี่จิระมีคำถามอะไรไหมครับ
คือปกติแล้วเนี่ยบอร์ดเนี่ยก็มักจะต้องมีอำนาจ มากกว่า CEO ใช่ไหมฮะแต่ว่า
ใช่ครับพี่ ครับ
กรณีเนี้ยเขามีอำนาจอยู่ในตัว เพราะว่า
ฮะ
นวัตกรรมที่เขาคิดค้นเนี่ยมันก็มีพลังมากทีเดียวแล้วก็ เห็นบอกว่าได้รับการสนับสนุนจากทาง Microsoft ด้วย เรียกว่า Microsoft ยักษ์ใหญ่ถือหางเขาก็เลยลุกขึ้นมาทวงคืนเก้าอี้ได้
ใช่ครับพี่ ใช่ ฮะฮะ อ่ะเดี๋ยวมันจะมีเหตุผลที่สำคัญมากอีกเหตุผลนึงครับพี่
ครับครับ
นะคราวนี้แซมเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรการันตีนะว่าOpen AI เนี่ยจะเป็นผู้นำในเรื่องนี้ต่อไปหรือไม่ เพราะว่าตอนนี้คู่แข่ง
ครับ
หลายๆค่ายเนี่ยก็ต่างที่จะพัฒนาตัว AI ทุ่มเงินกันอีลุงตุงนางเลยนะ
อืม
Open AI ก็มีคู่แข่ง ที่โหดๆขึ้นมาเต็มเลยนะฮะ
ครับ
นี่คือความคิดเห็นของแซมเขานะครับ แต่ว่าแซมเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คนในโลกเนี่ยคือผู้บริโภคอ่ะจะได้ประโยชน์ก็คือ จากการแข่งขันเนี่ย แซมก็มองว่าภายในอีก 4-5 ปีข้างหน้านะครับพี่
อืม
AI เนี่ยมันจะก้าวข้ามขีดความสามารถของมนุษย์ในหลาย ๆ เรื่อง นะฮะ
โอ้
แล้วจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของมนุษยชาติเลยทีเดียว อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะฮะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องโลกร้อนซึ่งตอนนี้เรา เจอเรื่องโลกร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน อะไรอย่างเงี้ยนะฮะน้ำท่วมโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้ AI ต่อไปมันจะมาช่วยแก้ปัญหา ซึ่งตอนนี้เราก็ยังจินตนาการไม่ออกนะพี่ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่า แซมเนี่ยเขาออกมาพูดว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่พวกนี้ได้ หรือว่าแม้กระทั่งการรักษาโรคมะเร็งครับพี่นะฮะมันก็จะเอาข้อมูลพวกนี้มาช่วยได้
อา ครับ
นะครับ อย่างไรก็ตามนี่จะเข้าถึงไฮไลท์แล้วครับพี่เขาบอกว่าท่ามกลางความก้าวหน้าที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ
อา
ก็มีความเสี่ยงตามมา ซึ่งความเสี่ยงนี้มีผลต่อการดำรงอยู่เลยทีเดียว นะไอ้คำว่าดำรงอยู่เนี่ยมันหมายถึงว่าการดำรงอยู่ของมนุษยชาติเลยนะพี่เหมือนเรื่องคนเหล็กเลย
อืม ครับ อา
<laughs> นะฮะ ซึ่งในประเด็นนี้แหละ ที่มันทำให้เกิด conflict of interest ระหว่างบอร์ดกับแซมครับพี่
อืม
คือบอร์ดเนี่ย ชุดที่แซมไล่ออกเนี่ยเขาสงสัยว่าแซมมีความคลุมเครือในเรื่องมันธุรกิจหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ แต่คราวนี้ประเด็นมันก็คือ องค์กร OpenAI เนี่ยมันถูกดีไซน์มาตอนแรกมันเป็นองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรใช่ไหมพี่แต่ถ้าเกิดว่าการที่เราจะหวังผลกำไรเนี่ย
ครับ
การที่เราจะสร้างรายได้เนี่ยเราให้คนมาลงทุนเนี่ยมันต้อง เปลี่ยนให้เป็นองค์กรแบบหวังผลกำไร
ครับ
นะมันก็เลยทำให้ เหมือนเป็นการ balance กัน คือบอร์ดเนี่ย mission ของบอร์ดคือทำไงก็ได้ ให้เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ
อา
ไม่โฟกัสเรื่องธุรกิจมากเกินไป แต่ในขณะเดียวกันจะเอาเงินชาวบ้านเข้ามาเนี่ย ไม่มีใครมาทำการกุศลให้เงินฟรีๆใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เพราะนั้นมันจะเป็นอำนาจของบอร์ดกับผู้บริหารเนี่ยมันเหมือนย้อนแย้งกันอ่ะ คือบอร์ดเป็นบอร์ดยึดถือเรื่อง
อืม
non-profit organization
อืม
แต่การ run ธุรกิจการหาเงินมาลงทุน มันก็ต้องได้ผลกำไรใช่ไหมพี่ นี่แหละ
อา
ไอ้ความยากมาอยู่นะพี่คือมันเหมือนมัน converge อ่ะมันเส้นทาง มันไปคนละทิศเลยแล้วมันจะมาหาจุดลงตัวตรงกลางได้ไงมันก็บอร์ดเขาก็เลยมองว่า แซมเนี่ยบางครั้งก็เหมือนว่า มีอะไรไม่บอกประมาณนี้ดูจาก keyword นะพี่มีอะไรไม่บอกแล้วบอร์ดก็บอกเฮ้ยอย่างนี้ อยากจะทำอะไร ก็ตามใจคุณเหรอ คุณก็ไปซะขออนุญาตไล่ออกซะเลยนะแต่ว่าตามที่พี่จิระบอกก็คือ ตอนนี้อำนาจต่อรองเขายิ่งใหญ่เพราะมีคนถือหาง Microsoft เอาเงินมาลงทุนหลายพันหลาย billion เลยพี่หลายพัน billion เลย10น่าจะ13 billion US ดอลลาร์นะฮะ
เป็นแสน
ครับ ก็พี่จิระมีคำถามอะไรไหม
เขาเพิ่งไปออก เขาเพิ่งไป
ฮะ
ออกรายการนะฮะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ เสียหน่วยฮะ
อืม
เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงว่า
ครับ
AI จะไปเหมือน Terminator เขาบอกนะบอกว่า ต้องข้ามสิ่งเหล่านั้นไปนะ
ครับ
AI เนี่ย
อืม
มันจะยังประโยชน์เพื่อมนุษย์ เสียมากกว่านะฮะเขาบอกว่าตรงนี้มากกว่าที่เป็นความสำคัญของ
ฮะ
AI นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
การพัฒนา AI ในโลกที่เปิดเผยเนี่ย มันย่อมดีกว่าการพัฒนาแบบปิดนะครับแบบปิดเนี่ยพูดง่ายเสี่ยงเดี๋ยวใครไปทำอะไรที่มัน
อืม ฮะ
นอกเหนือจากสิ่งที่มันควรเป็นเนี่ย มันก็จะควบคุมไม่ได้
ครับ
ตอนนี้ฟังดูแล้วก็ดูเหมือนจะมีเหตุผลนะฮะ
ครับ ฮะใช่ คือมันก็เหมือนระบบรัฐสภาใช่ไหมพี่ มีถ่วงดุลกันน่ะคือผมว่า
ครับ
มันต้องหาจุดสมดุลให้ได้ถ้าเกิดไม่หาจุดสมดุลให้ได้ก็ไม่ต้องพัฒนาเราก็ย้อนไปเป็นมนุษย์หินต่อไป แต่ถ้าเกิดว่า มันนี่พอเปิดขึ้นมา dollar sign หมุนทางตาเนี่ยมันก็ มีความเสี่ยงผมว่ามันต้องหาจุดสมดุลให้ได้ซึ่งจริงๆแล้วเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในโลกมันก็มาแนวนี้ทั้งนั้นนะพี่
ครับ
ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดอ่ะมันไม่มีอะไร
ฮะ
ที่เป็นด้านบวก อย่างเดียวหรอกมันมีทั้งด้านบวกด้านลบ
ฮะ
เราก็ต้องมาหากลไกในการควบคุมกันไป ฮะ
ครับ ส่วนตัวเขาเองเขาก็เป็นคนหนุ่มอายุไม่ถึง40แล้วใช่ไหมตอนนี้นะฮะ
ฮะ น่าจะ30เศษๆนะครับพี่นะฮะ
ยังร้อนแรงอยู่
แล้วไม่จบมหาลัยด้วยนะพี่
อ๋อเหรอฮะไม่จบอีกแล้ว
เนี่ย ครับคือแซมเนี่ยเขาเรียนสแตนฟอร์ดครับพี่
ครับ
เสร็จแล้วเขา drop ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาอยากทำธุรกิจเขาอยากเป็นผู้ประกอบการนะเรียนไปก็ drop นะฮะ เหมือนอะไรเหมือนสตีฟจ็อบส์ใช่พี่หรือเหมือนบิลเกตอ่ะเออ
ฮะ ฮะเหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
ก็ drop นะฮะ เขาก็ drop แล้วก็มาร่วมกับเพื่อนเขาตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า Loop นะพี่ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรประมาณเนี้ยแล้วต่อมาเขาก็ขายบริษัทนี้
ครับ อืม
ไปในมูลค่าประมาณ43ล้านเหรียญสหรัฐครับพี่นะฮะ
ครับ
คือประมาณอายุ20นี่ก็ โอ้โหมีเงินมากมายมหาศาลแล้วนะพี่ นะฮะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยด้วยความมีฝีไม้ลายมือของเขาครับพี่ เขาก็ได้รับการเชิญชวนให้ไปบริหารบริษัทที่มีชื่อว่า Y Combination ตอนที่เขาบริหารอยู่กับบริษัทY Combination เนี่ยนะครับพี่ เขาก็ลงทุนในบริษัท สตาร์ทอัพดังๆที่เรารู้จักเนี่ย Airbnb
ครับ
Stripe นะฮะ Dropbox นะฮะแล้วก็ลงทุนในบริษัท Tech Startup อย่างเช่น Helion นะฮะเป็นพวกพัฒนาทางด้านนิวเคลียร์ครับพี่ Retro Bioscience เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยยืดอายุผู้คน
ฮะ
นะให้ยืนยาวไปอีก10ปีนะซึ่งอันนี้ผมรอเทคโนโลยีอันนี้ครับพี่ <laughs> จะได้ยืดอายุตัวเอง
อาของทัน
คราวนี้หลังจากผ่านประสบการณ์มามากมายครับพี่เขาก็
ครับ
มองว่าเฮ้ยเขาอยากจะสร้างความมั่งคั่งทางด้านข้อมูลข่าวสารครับพี่ แล้วก็ความมั่งคั่งทางด้านพลังงาน
อืม
นะเขาจะได้คนในโลกนี้ได้แบบเยอะแยะมากมายมหาศาลนะฮะ
อืม
แล้วครั้งหนึ่งนะพี่ด้วยวิสัยทัศน์ด้วยความ passion ด้วยความ ต้องการของเขาเนี่ยนะฮะ เขาก็มีโอกาสได้ไปนั่งคนมาร์คครับพี่นะฮะ
อืม
ซึ่งอีลอน มาร์กเนี่ยก็ตามที่เรารู้กันนะพี่คือเป็นคนที่มองว่า AI เป็นอันตรายต่อมนุษยชาติ นะ
ครับ
หากถูกพัฒนาโดยบริษัทที่หวังผลกำไร
อืม
อีลอน มาร์กเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธนะพี่คือผมว่าเขาเป็นมนุษย์เทคโนโลยีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าทำไงให้มัน ไม่เป็น side effect ที่เป็นเชิงลบเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เลยนั่งคุย หลังจากที่เขาสนทนากับอีลอน มาร์กเสร็จนะฮะแซมก็ออกทัวร์เลยพี่เดินไปพูดคุยไปหารือนะกับนักวิจัย ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่อง AI หานักศึกษาในระดับหัวกะทิในมหาวิทยาลัยดังๆ แล้วก็ไปคุยกับผู้บริหารทางด้านบริษัททางด้านเทคโนโลยีนะฮะ คราวนี้ จากการที่ได้คุยกับอีลอน มาร์กเนี่ยครับพี่ แล้วพัฒนากับเหล่าผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแหล่ นะฮะก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะสร้าง lab ทางด้าน AI นะฮะ เนี่ยแหละคือจุดกำเนิดของ Open AI ครับพี่ ก็คือเมื่อคมปี 2015 ก็ประมาณสัก
อา
7-8 ปีมาเนี่ยนะพี่มีผู้ก่อตั้ง 6 คนครับ นะคนแรกก็คือตัวแซมเองนะคนที่2ก็คืออีลอน มาร์กนะฮะแล้วก็ นะฮะ บร็อกแมนนะชูสแมนแล้วก็ ซาเรมบ้าเนี่ยผมเอานามสกุลเข้ามานะพี่ ชื่อไม่ได้เอาชื่อมานามสกุลเข้ามา6คนที่ร่วมก่อตั้งแล้วก็หาเงินมาลงทุน อาจจะเป็น เขาไม่ได้บอกว่ามาจากไหนก็คือได้เงินมา 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับการทำ
โอ้
lab AI ก็คือตัว Open AI นะฮะ
ครับ
คราวนี้ พอถึงปี 2018 เนี่ยนะฮะก็เริ่มเปิดเผยต่อสังคมแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันมีเทคโนโลยี AI ตัวใหม่นะ ฮะ ถึงตอนนั้นนะพี่เงินเริ่มไม่พอพี่
อืม
ในไหเริ่มหมดแล้ว1,000 ล้านเหรียญจะหมดแล้ว
อา
ก็เลย มาต้องหาเงินเพิ่มแต่แซมก็มองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นองค์กรไม่หวังผลกำไรเนี่ย ลงนะคือไม่มีใครเอาเงินมาลงฟรีๆหรอกไม่มีใครมาเอาเงินมาทำการกุศลหรอก
อืม
ก็เลยต้องปรับองค์กรเป็นปรับ OpenAI เป็น ลักษณะ คือทำเป็นธุรกิจอะพี่แต่ว่า
ครับ
ยังมีการถ่วงดุลโดยให้บอร์ด ที่มี mission มี นโยบายแบบไม่หวังผลกำไรก็คือคล้ายๆกับเหมือนถ่วงดุลกัน เพื่อไม่ให้มันเกิด ไอ้ negative side effect ที่มันจะนำไปสู่คนเหล็กใช่ไหมพี่ <laughs> นะฮะ คราวนี้พอปรับเป็น
Terminator
แบบหวังเนี่ยก็สามารถดึงดูดเงินเข้ามาได้ครับพี่ เจ้ามือคนแรกเลยที่เอาเงินมาลงก็คือ Microsoft นะฮะ Microsoft เนี่ยลงทุนครั้งแรก 1,000 ล้านเหรียญครับพี่มาเติมเงิน ลงทุนอีก
อืม
13,000 ล้านเหรียญนะฮะ
อืม
คูณเป็นไทยนี่ก็เยอะแยะเลยนะฮะ แล้วก็ส่งผลให้ เกิดไอตัว ChatGPT ขึ้นมาพี่ตั้งแต่เวอร์ชัน1ถึงเวอร์ชัน3ครับนะฮะ หลังจากที่Microsoft เติมเงินเข้ามานะฮะ
ครับ
คราวนี้หลังจากที่เขามั่นใจแล้วว่า AI ที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะไอตัว ChatGPT เนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบเชิงลบผม นะคือทุกก้าวย่างเนี่ยจะต้องชั่งน้ำหนักใช่ไหมพี่ว่าเฮ้ยมันทำไปแล้วมันจะ side positive ไปไง negative ไปไงเขามั่นใจว่าเฮ้ย มันโอเคแน่นอน นะก็เริ่ม
ครับ
GPT ในปี 2020 ครับนะช่วงนั้นที่เริ่มเปิดให้คนไปลงทะเบียนใช่ไหมพี่ แล้วก็ บางคนก็ลงทะเบียนไม่ทันต้องรอก่อน นะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็เปิดลงทะเบียนให้กับก่อนเพราะว่า เขาจะพัฒนาไอ้ เรื่อง safety พี่คือถ้าเกิดเปิดมาเยอะแล้วเรื่อง safety ยังไม่พร้อมเนี่ยโอ้โหวุ่นวาย ก็เลยค่อยๆเปิดแล้วก็ค่อยๆพัฒนา
อา
safety regulation ของเขานะ แล้วก็พอมาถึงปี 2022 ก็คือเมื่อปีที่แล้ว ก็เปิดตัว ChatGPT 3.5 แล้วก็ 4.0 ตามมานะฮะ หลังจากผ่านไป 5 วันมีผู้ใช้ ChatGPT ล้าน user และในปัจจุบันมีผู้ใช้กว่า 100 ล้าน user ครับพี่ นะฮะ
ครับ
ปี 2022 เนี่ยนะฮะทาง
อา
OpenAI เนี่ยเริ่มสร้างรายได้แล้วครับพี่
อ๋อ
ได้ประมาณ8ล้านเหรียญ
ครับ
แต่ต่อเดือนนะครับพี่
อืม
ไม่ใช่ต่อปีนะ
อะฮะ
และปีนี้นะคือปี 23 เนี่ยผ่านมา จะหมดปีแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะได้100 ล้านเหรียญต่อเดือนครับพี่
อ่า
นั่นหมายความว่าปีหนึ่งก็คือประมาณ 1.2 billion ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะนั้นทำไปอีกไม่กี่ปีนะอีก5 ปี 5 ปีว่ามัน break even คืนทุนละเพราะว่า ปี 2024 อาจจะ 300 ล้านเหรียญต่อเดือนอะไรก็เป็นได้นะครับ
อ่า
นะ แซมเขาก็ประกาศว่า
เสนีมองแล้วเนี่ย เชิญนะเชิญเชิญนะ
ครับก็แซมเนี่ยเขาประกาศต่อสาธารณะว่า Open AI จะพาองค์กรไปสู่ AI Agent แห่งอนาคต พี่คุ้นๆคำว่า
อืม
AI Agent ไหมครับพี่
อืมคล้ายๆสายลับ
คือบิลเกตเป็นคนพูด ผมว่านี่ก็พูดเอาใจนายทุนแน่นอน
อ่า อ่า
<laughs> AI Agent นะ
อ่า
และเหตุการณ์ที่ไล่แซมออกก็เกิดคือเหมือนย้อนไปย้อนมานะฮะ เนื่องจากบอร์ดไม่ไว้วางใจ ก็เหมือนกับที่พี่จิราพูดสักครู่เนี่ยพอมีนายทุนเงินถุงเงินถังมาเนี่ย
ครับ
เขาก็กล้าที่จะทำอะไร ซึ่งเราก็ไม่รู้ลึกแต่บางมันไง แต่ว่า ก็ทำให้บอร์ดไม่ไว้วางใจ แล้วก็ ไล่เขาออกแล้วก็ต้องดึงเขากลับมาภายใน5 วันนะเพราะอำนาจต่อรองเขาก็เยอะ คนมีแนวร่วมเยอะนะฮะ นี่แหละไอ้เรื่องราวทั้งหลายทั้งมวลนะครับพี่ที่เล่ามาเนี่ย มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ นิตยสาร Time Magazine เนี่ย ยกย่องให้เขาเป็น CEO of the Year นะฮะเพราะเส้นทางเนี่ยตั้งแต่
ครับ
ออกมาจากสแตนฟอร์ดเลย แล้วก็ ลุยมาเรื่อยๆลุยมาเรื่อยๆจนมาตอนนี้ก็ถือว่า เขา มาจับภารกิจที่มันจะเปลี่ยนโลกนะพี่ มันอาจจะทำไม่ดีนะมันอาจจะทำให้เกิดหนังเรื่องคนเหล็กกลายเป็นความจริงก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แซมทำเนี่ยมันถือว่ายิ่งใหญ่มากเลย
อ่า ครับ
นะมันเหมือนอะไรที่ ซูเปอร์นะ super in นะซึ่งเขาถือชะตากรรมของโลกเนี่ย นะ ก็เลยทำให้
อาจจะยิ่งใหญ่กว่าบิลเกตยิ่งใหญ่กว่าสตีฟจ็อบส์หรือว่ายิ่งใหญ่กว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กด้วยซ้ำไปใช่ไหมหรือรวมทั้งอีลอนมัสก์ด้วย เป็นไปได้ไหมครับ
มีโอกาสครับพี่ เพราะว่า คำว่า แซมเนี่ยก็จะใช้คำว่า GAI ครับพี่
อ่า
เรา Artificial Intelligence
General AI
คือสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้สากกะเบือยันเรือรบอ่ะพี่เพราะนั้นมันจะเอฟเฟกแบบ
ทุกอย่าง อืม
โอ้โหแบบทุกสิ่งอ่ะคือแบบมัน think เขา think ใหญ่
ครับ
เนี่ยแหละก็คือ โดยสาเหตุเนี่ยนะฮะเรื่องราวทั้งหลายทั้งมวลที่ผมเล่าให้พี่ฟังเนี่ย
ครับ
ไทม์เขาก็เลย ยกย่องให้เป็น CEO แห่งปีแล้วเนี่ย โหมันไม่ธรรมดาเลยตามที่เล่าให้ฟังครับพี่
ตรงนี้
ฮะ
ถือเป็นก้าวแรกนะฮะของบุรุษ
อืม
ที่มีนามว่าแซมอัลต์แมนนะฮะ ซึ่งก้าวต่อไปต้องมีแล้วก็น่าจะสร้างผลสะเทือนต่อโลกนี้ไม่น้อยนะเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับดร.หนุ่ยฮะ
ฮะ ใช่ ฮะ
ครับวันนี้ขอบคุณดร.หนุ่ยนะมาจุดประกายความคิดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาตามกันต่อนะฮะ
ครับ
บทบาทของคนคนนี้ที่เป็น
ฮะฮะ
CEO แห่งปีครั้งแรกนะครับก้าวต่อไปเขาเนี่ยจะสร้าง
ฮะ
ให้โลกเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคงต้องติดตามกันอย่างไม่ละวางสายตาเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณดร.หนุ่ยนะฮะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่